เคิร์ฟดิจิตอล นี่ฮะ ระวังรถล้มนะครับ No Break Game Human Fall Flat ครับผม Written by Thomas Sakalaka สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Human Fall Flat นะครับ ซึ่งผมมากับเพื่อนด้วยนะ คนแรกครับ
ผม สวัสดีครับผมฮูนด็อกฟอน
โอเคครับด็อกฟอน ต่อไปครับ
ฟอร์ตี้ครับ
โฟติ้งครับผมโอเค ต่อไปครับ
มันไปเอานมอยู่ครับ
เจฟครับเจฟ คนต่อไปครับ
สวัสดีครับผมปักเกอร์ครับ
ครับผมปาร์เกอร์ครับปีเตอร์ป่ะ
ปีเตอร์
เรายังไงดี
โรบไว้
แล้วมันไปเอานมยังไม่กลับมาเลย
เดี๋ยวแป๊บนึงแต่งตัวก่อน
นึง
เอาหาย
ใครอ่ะใครยังไม่เข้าอ่ะ
ครับผม
ฮะ
ปื้มเข้ายังอ่ะ
เข้ามาแล้ว
แล้วใครหายครับเนี่ย
แต่ใคร เจ๊ป่ะ
เอ้ยอย่าดึงอย่า
เพนกวินนี่ใครเนี่ยเพนกวินนี่ใคร
เจ๊ป่ะเข้าไงอ่ะ
เออ ไอ้ภูกูก็บอกอยู่เว้ย
ไม่งั้นคือคน
เพนกวินนี่ใคร
ออกออกกดออก
คาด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 
เอาโอ แหวะ
มันยอม
แม่นยำ
โอ้ย
แม่นยอม
โอ้ย โอ้ย
ไปหยิบสีเหลืองๆหยิบ
เออแขนแขนแขน
หยิบไงวะ
ยังไงวะ
กดคลิกซ้ายมือซ้ายคลิกขวามือขวา
You just grab an instructional video. Hold it tight. Great.
เยี่ยม
Whenever you're lost or otherwise in
ไม่ได้
จะต่อยแล้ว
ทำนี้ได้
despair,
ถ้าเราหลงทางหรืออะไรให้เรามองหารีโมทตัวนี้
those remotes. Once activated, don't forget instructions
แล้วกดใช้มัน มันจะบอกคำใบ้เรา
not very helpful to totally useless.
มันจะช่วยได้ดีมาก
If there is no remote around you,
แต่ถ้ามันไม่มีรีโมทที่
ต้องปอไปแล้ว
tend to initial despair, or you may start looking for ways to solve the puzzle instead.
นี่ คุณต้อง หาทาง
เออโรน
ไปเองให้ได้หยุดหยุด
มา
ไปกันปูติน
เฮ้ย
โอ้ตกหมดตายครับ
มาตก
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เอาแล้วเรามาเกิดตรงไหนปะเริ่มเลยดีกว่าเมื่อกี้เขาบอกว่า ถ้าเราหาทางออกไม่เจอหรือเราแค่แก้ไขปัญหาไม่ได้อะให้เราหารีโมทตัวสีเหลืองๆเว้ยมันจะบอกคำใบ้เรา มาขึ้นมาก่อนตัวนี้น่าจะกดปุ่มนะ
They will push every button they see.
นี่
หมาโคตรอ่อนเพลีย
แล้วกูก็
นั่นคำใบ้ขวากดคลิกซ้ายเพื่อจับ ครับผมแล้วก็ดู
ไม่
Hand direction. As you may have noticed,
อ้าว
ไปกันเถอะ
Hand direction. As you may have noticed, you will reach for things that you're looking at. If you can't grab something or push a button,
ถ้านาย จับมันไม่ได้
don't blame your hands, blame your head.
จะ
เกียงไม่นะ
ต้องใช้หัว ถ้ามันสูงเกิน
You may need to look up to grab something
ไงวะ
นายต้องมองไปสูงๆจากนั้นก็กด
that is high.
ใช้มือ
And you will have to bend over to reach something that
เฮ้ย
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเก่ง
is on the floor.
ถ้ามันอยู่ด้าน ล่างแล้วก็หันไปด้านล่าง
Don't worry, this is a safe place.
ไม่เป็นไรตรงนี้มันปลอดภัยมันเป็นที่ปลอดภัยอะไรวะเนี่ย
And never will.
อ่า
เกม loading
เอ้า
น้ำไปเหรอ
เออไอ้เกิดมาตกเลย
คืออะไรกันครับเนี่ย
เกิดมาตกเลย
ตรงนี้มีรถไฟครับ แล้วใครมันจับมือกูอีกนี้เราต้องเข็นหรือเปล่า ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ช่วยแล้ว
ช่วย
หัวหน้าโจรสลัดคุมงานอยู่
ช่วยหน่อยช่วยเออ สวยแล้วใครมันจับหลังกู
ทีมเวิร์ก
เอาอีกอันนึงขยับไปทางขวาครับผม เอ้ยบอย
ก็อยู่เก่งอึดใจไว้อึดใจไว้เก่งอึดใจไว้เก่ง
ไปก่อนไปก่อน เออนั่นแหละสวย
ก็อยู่เก่ง
สวยงานสวยสวยสวย โอ้ย บอย
พี่
เย
บ๊ายบายพวกโง่
ลา ชาลากันบ้างต้องให้
้
เฮ้ยเขาทีละคนดิ
กูทำ
ปฏิ
เฮ้ย
เราต้อง เรา
เฮ้ย นี่แหละทักษะการ
แล้วเราดันรถ
เจ๊เดี๋ยวตาย
เราดันรถไฟออกได้ไหม เราปีนยังไง
ขึ้นข้างบนก่อนปะ
ปีนยัง
สองอันกระโดดควบ
เฮ้ยกูเดินได้เฮ้ยเฮ้ย
อ๋อต้องขึ้นตรงนี้อ๋อโดนนี่อ้าว
ไปแล้วพวกโง่
มันง่ายยังเลย Let's go
ยังไงวะ อ๋อเออ
ว่ากูตัดคลิปดีไหม
คือเงา นี่แหละเงา นี่คือความจริง ที่ได้จาก เจ็บ
เราต้อง ยังไงครับ
พี่ฮอป
ขึ้นมาบนนี้ใช่ไหม
มีครับ ไม่
แล้วก็ปีนตรงนี้ได้ไม่ใช่เหรอ
ร้องละ
ไม่รู้
I know exactly where you are.
ไอ้ปู
ตก
เฮ้ย
ปล่อยแม่ง
ช่วยด้วย ไอ้เจ๊ช่วยหน่อยไอ้เจ๊จับหัวหน่อยจับหัวหน่อย
ร้อนยังวะ
เฮ้ย
ไอ้เจ๊
ทำไม่ได้นะครับตอนนี้วะ
ช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย
ใครพูดเลยได้ยินเสียงพูดอะไรไหม
ไม่ได้ยินเลยวะ
ช่
ไม่ได้ยินสักนิดเลย
วยหน่อย
ไม่ได้ยิน
กระโดดขึ้นมาเดี๋ยวดึงหัวเอง
จิ จิดึงจิ
ลาลา
จิ เออเอาไอ้เจ๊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  เจ๊มา
ไม่หมาก
มึงทำไมเนี่ยู
เอาไปไหนแล้ววะกอกกอก เออนั่นแหละแล้วก็หันหน้าลง
เออ
มาและน้องหมา
สวย มาด็อกฟอร์
เอาหันมือขึ้น
อยากเห็นหน้าตัวเองอะ
กระโดด กระโดด
ความจีนของมึงดีวะ
โดดขึ้นแล้วก็หันหน้าลงหันหน้าลงนั่นแหละฟัก
แล้วก็
ทำไงทำไง
เกอร์
ปูปล่อยเลยปูปล่อยเลย
อยากได้ทำไงอยากได้ทำไง
มาเร็วเร็วเร็วดึงดึงดึง
ปูปล่อยเลย ปูปล่อยเลย
ฟักเกอร์
อยากได้อยากได้ทำไง
แล้ว
ขอมือหน่อยขอมือหน่อยขอมือหน่อยพูดขอมือหน่อย
ได้ จี
อ้าวกูกำลังรู้ได้ไอ้ภูไม่ใช่ลิง
ปูเอา
ป่าเรายังไงต่อเราต้องกระโดดเหรอ
ใช่กระโดด
เหี้ยกระโดด
จ้าโดดเลยโง่
เลย
ก้น
มาด่านของจริงหรือเปล่าไม่ใช่ฝึกซ้อมอยู่
ไม่นะเจฟ
ชู เอ้ยมีปุ่มอะไรไม่รู้ให้เตียบเหรอ
เดา
ว้าวเอากล่องมา
นี่ไง
ว้าวยอดไปเลยฉลาม
เฮ้ยโอ้โหจีเนียส
เลย
ชาลาด
จีเนียสมากๆเราฉลาดกันได้ยังไง
ยิ่งกว่าวิทยาการคำนวณ
ข้างบนอ่ะ เออได้แล้วเนี่ย
สวย โอ้ยช่วยด้วย ช่วยด้วย
เจฟ
อย่าแกว่งเท้าหาเสี้ยนเอาวะ
บีฮอป
ปลดล็อก mission
เฮ้ย
ผม
ด่านอะไรเนี่ย
ไปเลย
ไปเลย
คู่มือ
เอ้า
Climbing.
ไม่ขึ้นเฉย
To fall properly, you need to get high.
การ ปีน
This instructional video was prepared for everyone who does not feel high enough and is ready to do something about their situation.
ทำยังไง ก็ได้ให้คุณไป สูง โดยการปีน
ไม่
บีฮอป บีฮอป
Climbing is as easy as doing
ความจริง มัน
เอ
yoga.
ง่ายมาก
อ
The major difference being that yoga
เหมือนกับ โยคะ
ย่อ
leaves you where you started, even if done properly.
แต่มัน แตกต่างกับการเริ่มโยคะอย่างสิ้น เชิง
Let's break it down. Raise your hand.
เรามาทำกันเถอะ เอามือให้สูง
Inhale. Approach the obstacle.
จากนั้นเกาะ สิ่งกีดขวาง
Lower your hands, grabbing the obstacle.
กีดขวาง
Look down to pull yourself up.
มองด้านล่าง เพื่อดันตัวเองขึ้น
Walk forward as you release your hands.
เดินหน้าแล้ว
ไม่ยอม
Hand release timing is crucial.
ทำไป เรื่อยๆ
Releasing too early or too late will not get you high, and you
ถ้าคุณทำ
นี่
might as well do
มันสาย
แกว่งเกีย
yoga instead.
เกินไป มันจะทำให้คุณแบบ ไปไม่สูง
ช่วยกู
โอเค
ปังมันคือชายผู้เปี่ยมไปด้วยความหวัง
เอาดิ
แล้วทำไมเราต้องมาฝั่งนี้ทั้งที่อีกฝั่งก็มี
มันไกลกว่า
เจ๊กูใครกันเจ๊ยกเรีย
โอ้โหยิ่งกว่าเดิมอีก
ไอ้โง่
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยข้างบนมีรถไฟช่วยด้วย
โอ้ยังไปไม่ถึงไหนเลย
ว้าว น่าสนใจ right no it's left
เพื่อ
เออวะอะไรของกูเนี่ย
มาแล้วมาแล้วทุกคนผมมาแล้ว
โอ้ได้อยู่ไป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 
ไปไงเลย
ถูกละ
มาแล้วพี่ภู
อะไรวะเฮ้ย เฮ้ย
เกม
เฮ้ย
มันทำไมมันไม่ติดนี่
กำลังไปหาพี่ภู ต้องปรับ sensitive เมาส์แล้วอ่ะมันเล่นยากมากเลยเมาส์หันช้ามากเลย
ไม่มันไม่ได้หันช้าขนาดนั้นนะ
กูมันช้า
มันแล้วแต่คนปรับโว้ย
เกมกับกูลอง
ใครมันทำโอ้โอ้โอ้อะไรวะ
โอ้โหมึงยกแขนบัก
เฮ้ยได้ quest นักท่องเที่ยวด้วย เฮ้ย
โอ้โอ้ผิด
ถึง
เอ๊ะ
มาเลยอ่ะ
อ๋อ
ไม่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 
เสียงภูเขาไฟอยู่เนี่ย
สายตูดสายตูดนี่เจขึ้นมาได้แล้วค่ะอุ้ยอย่าแย่งเขาสิตัวเองโอ้
เฮ้ยมึงจับมันโยนลงเหวดิ
เราเขินนะ เราเขินนะตัวเองแล้วตัวเองทิ้งเราเลย
ไปไกลๆกูเลยนะ
กอด กอดได้เน้นเลยค่ะตัวเอง ไปกู
ได้ขึ้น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 ได้
ไปไกลๆเลยนะ
สวย
เยี่ยม
กัปตันขาโอ้กัปตันขา
เอ้ยออกมาก่อนไปพร้อม
ถ้าตอนยกมือโคตรบอลเลย ไอ้ตรงนี้แหละ
รอ
ขา
ไปพร้อมกันเอส
ตรงนี้แหละกู
จะฝากของฝากมาจ้ะ
เราไปพร้อมกัน รอไปพร้อมกันเฮ้ย
อยู่นี่สิจ้ะกัปตันขา
อุ้ยเออ
เฮ้ยปล่อยปล่อยปล่อย
กูเกลียดมึงเว้ยกูเกลียดมึง
มาด้วยกันเลยค่ะ
ปื้มปล่อย
กูเกลียดมึง
ปล่อย ปล่อย
มาด้วยกันเลยค่ะมาด้วยกันสองคนได้เลยค่ะ ก็อย่ายกเยอะอย่างนั้นค่ะ
ปื้มปล่อยจะไปนอน
เพี้ยนเขินนะ
ได้ดันขึ้นได้ดันขึ้นได้
กูเกลียดมึง
มีไฟ
เอ้
ทางไฟ
ยแอะ
อะไรวะน่ะ
อ่า เนี่ยผ่าน
โอ้แมปใหญ่
เฮ้ย
อีสัสนี่ครับผม
แล้วลงตรงบอกแค่คนเดียวด้วย ทุบกระจก
มัน
ไม่ได้เอาอันนี้มาทุบกระจก
เนี่ยไอ้เบาะเนี่ย
ใช่เหรอ
ไม่มึงเนี่ย
เอามึงเอามึงอะทุบกระจก
อ้าว
ไม่ถอดได้
<laughs>
นี่ไง
เอา
เอ้ยนั่นไง
ไม้ถอดได้
อาลาบ
หินหรือหินวะ
ซาเกโย
อีสัส
ติดขันเอ้ยไม่ใช่ติดขัน
ไอพี่ครับ
เราต้องการคนเราต้องการ
ยา
เอ
เราต้องการคนมาทุบกระจกไม่ใช่เหรอ
ไปเลยเดี๋ยวจะเป็นคนควบ
ไป
กองรีบเฮ้ยเดี๋ยว
กูเล่นไปแล้ว111กูไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วกูออกแล้วกู refund แล้ว
อ่ะ
ขาตก
นะ
ยังไม่ถึงเลยไม่รู้
เนี่ยฟูจิลงมานะ
เออ
ลงมาเลยอ้าว อ้อ
ฮะฮะ
ปับ เออ ไปกันเถอะ
หลอกควายไงนะบนอ่ะ
<laughs>
เฮ้ย
เฮ้ยเหยียบหัวขึ้นอย่างนั้นเลยเหรอ
อยู่แล้ว
ก้อน
เฮ้ย
เลยเหรอ
อะไรอ่ะ
ดันสร้างทางเดิน หรือเปล่าเออใช่เลย
เฮ้ยเอาออก ช่วยหน่อย
ได้เลย อย่า อุ้ย จีดึงกูดึงกูเออเออ
เปิด เปิด ดูสิเปิด
โอ้ย
สี่
อ้าว
เปิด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 เฮ้ยเปิด
<laughs> ใส่หัวพ่อไก่
เฮ้ยทำไม
เปิดดิเฮ้ย
ไอ้ผู้นั้นหันหน้าลงหันหน้าลงเออ
ซ้ายขวาซ้ายขวา ซ้ายขวาซ้ายขวา
หันหน้า
ไอ้มือสื่อสายเอ้ย
โอเคสวัสดีเอ้ยไม่ใช่สวัสดี ขอบคุณท่านผู้ชมที่รับชมกันจนจบถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปใหม่ด้วยนะครับเจอกัน part หน้าครับผมสำหรับ part นี้ขอจบกันเพียงเท่านี้ครับใส่ของป้องกันเป็นอันลาแล้วกันนะ
In my life, tell the Reaper I'm sorry. Suicidal thoughts in my head still haunt me. Wrote the fucking note, I read it back and then I trashed it. I don't wanna be depressed, it's just a fucking habit. Got tattoos on my arms so I can't cut. Barely even.